สวัสดีจ้ามาเด้อพี่น้องมากินข้าวเจนำป้าเด้อ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน ผู้ใดยังบ่ทันได้กินก็มาได้ อันนี้ก็ผลไม้ คือเก่าผลไม้บ่เคยขาดพี่น้องขาดบ่ได้ผลไม้อะ ในร่างกายนี่ว่ามันมีแต่ผลไม้กับผักหั่นล่ะ อันนี้ก็ผัก อันนั้นก็อันผู้ม่อนแผ่นอันน่ะผู้ม่อนแผ่นกำลังกวนอยู่ กำลังกวนอยู่ว่าทันได้แล้ว ผู้ม่อนแผ่นพี่น้องผู้ม่อนแผ่นพี่กวนอยู่พี่ คอยไฟย่านมันนั่น ย่านมันไหม้ตูดนะก็เลย ย่านมันไหม้ก้นมันหั่นล่ะก็เลยคอยเฮ็ดไฟอ่อนๆ มาเด้อเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากวนอัน มาตากมองแผ่นซอยป้าเด้อเอ้ยบ่แม่นบักม่วงแผ่นเว้าผิดผู้ม่อนแผ่นค่ะผู้ม่อนผู้ม่อน บ่แม่น <laughs> มะม่วงดอก <laughs> อันนี้ก็คืออาหารป้าคือเก่า ลางมื้อก็ อันซุปลางมื้อก็อบลางมื้อก็แกง <coughs> ลางมื้อก็ป่น อาหารนะ แต่ก็อาหารเจจากหาดเขานั่นล่ะพี่น้องเบิ่งต้นอันนี้ผู้ป้านะเบิ่งต้นไอ้ลิ้นมังกรน่ะนะมันสิขึ้นไปฮอดไสแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวบ่ดะบ่ดะบ่ดะ เม็ดกว่าพู้นแหละเนาะประตูนี่มันจักเม็ดนี่หน้าต่างนี่ อันนี้ก็ต้นเศรษฐีเรือน ใน อันนี้กวักมรกตอันนี้ก็งวงช้างพี่น้องเอ้ย ปลูกในครัวอันนี้บ่แม่นน่ะอันห้องทีวีอันนี้เป็นห้องครัวอันนี้ค่ะ ปลูกอย่างอื่นบ่ได้ปลูกแบบเป็นดอกบ่ได้มันตายเบิดคือต้นอันหยังก็ ดอกกล้วยไม้หมู่นั้นนะเอามาปลูกเทื่อหนึ่งแล้วเด็ดสมอเล่เบิดตายเบิดพี่น้องเอ้ยก็เลยเซา ก็เลยเซาปลูกก็เลยแบบเอาเป็นใบเขียวๆมาปลูก ป้าจังยืนปันจังอันนั้นเบิ่งนี่มันอัน มันบ่แห้งคักป้าเอามาใส่มันก็เลยไหลโฮมกันบาดนี้ อันนี้ก็อาหารเจ อันนี้ มาเด้อมาเด้อมากินนำป้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ ทุกคนที่กดเข้ามาดู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ ฝากแหน่ อันนี้ก็อาหารเจคือเก่าหั้นแหล้วป้าก็ลงคลิป ผู้ใดคันบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน คันสงสารก็กดแหน่เด้อจ้าพอมี อันกำลังใจเฮ็ดต่อไป อยากกลับไทยพี่น้องเอ้ย <coughs> อยากกลับไทยอยากไปบ้านกกอกอยากไปกราบปู่ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อันบริเวณนั่นค่ะ คันผู้ใดคิดดีทำดีก็มีแต่สิ่งดีๆคันผู้ใดอันรู้จักแล้วก็ได้เบิ่งอันบริเวณที่ปู่พญานาคอยู่บริเวณดินลุงพลหั่นล่ะ ถึงอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ตาม ที่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คือป้าคือกันนี่ ป้าก็บ่ได้นึกได้ฝันเด้ว่าแฟนสิมอบอันรถเป็นคันให้ลูกสาว หน่อยคนนะเขาสิมอบให้ฝรั่งเพราะว่าเขาเฮ็ดงานไผเฮ็ดงานมันเนาะ เขาบ่ได้มอบให้กันง่ายๆได้พี่น้องเอ้ย ขนาด พ่อแม่ลูกเนาะ อันมีเพื่อนคนหนึ่งเขามีหมู่คนหนึ่งเขามานวดนำป้า เว้าแล้วก็เว้าตามที่เขาบอกเนาะเว้าปันฟัง ขนาดลูกเจ้าของแท้ๆยืมเงิน5คนก็ยังได้ใช้คืนพี่น้องคันผู้บ่ดีอีหลีเขาบ่ได้ให้เฮาง่ายๆเลย ขอบคุณหลายๆทุกคนที่เป็นกำลังใจ ป้าก็ขอขอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เพิ่นมองเห็น จะเป็นความดีและความสร้างบารมีความอิหยังของป้านี่ล่ะ ลูกก็เลยได้นำ รถเป็นคันพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสาธุบ่แม่นอวดเด้อเว้าความจริง เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง พี่น้องแรงอธิษฐานมีจริง ป้าฝันอยากให้ลูกมีรถสงสารลูก เขาไปเฮ็ดงานขี่จักรยานไปพี่น้องเอ้ยยามหิมะ ขี่จักรยานไปลางเทื่อก็ล้มคุกลุกคุกคานไปเดี๋ยวมันลื่นนะ ป้าก็ภาวนาสวดมนต์มาตลอดขอให้มีคนยื่นมือเข้ามาซอย ป้าวาจั่งซี้ผลสุดท้ายมาก็ได้อีหลีพี่น้อง ลูกสาวป้าเคยสงสารคน เคยหาเงินส่งงวดรถซอยเขา บัดนี้ลูกสาวป้าไปขอยืมกับเข้าเจ้ามาพอได้มาครับพาลูกไป เที่ยวไปหาหมอหาหยังนี่ล่ะ เขาปฏิเสธแม้ป้าก็เลยโอ้ย เจ็บใจน้ำตาก็ออก ลูกเฮาสิบ่มีจักเทื่อบ่ป้าก็คิดมาตลอดนะก็สวดมนต์ขอพรมาตลอด ผลสุดท้ายก็เป็นความจริงพี่น้องสาธุขอบคุณหลายๆ